สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำ ช่องตองอูลำเพลิน Official FC ต่างจังหวัด FC ทั่วโลกจ้า เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เสียบลูกชิ้น ตอนนี้ตองอูกะมาแต่บ้านพี่น้อง เดินทางมาแต่บ้าน ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณพี่น้องจากฟินแลนด์ช่วยอุดหนุนหน่อไม้นะคะ เอาไปให้ซอกับบอสนะคะ ให้ทีมงานของเราได้ทำอาหารได้อยู่ได้กิน ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาถึงบ้านแล้วก็ช่วยยายป่วงเสียบลูกชิ้นค่ะตอนนี้ วันนี้ลูกชิ้นเราก็สดใหม่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ เสียบได้สองสามอย่างแล้วค่ะ เสียบลูกชิ้นเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สวยมาก มีแต่ถุงใหญ่ๆ นะคะ กลับบ้านเพิ่งกลับมาฮอด กลับมาแล้วก็มาทำหน้าที่ช่วยยายป่วง เสียบลูกชิ้นขายของจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ครับพี่น้องค่ะ เต็มรถเลย 60 ถุง ขอบคุณพี่น้องฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ที่ซอยสนับสนุนแม่กิตตา ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้ค่ะ พร้อมแล้วจ้า แม่ค้าก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกชิ้น ลูกชิ้นพร้อมที่จะออกไปดมเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่น้องคะ ตองอูจะพาไปดูหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ถุงใหญ่ๆ ส่งบ้านบอสโจค่ะ 60 ถุง นี่จ้ะพี่น้องค่ะ มานั่งตองอูกะ ไปเอามาแต่บ้าน เพิ่งกลับมาแล้วก็มาเสียบลูกชิ้น วันนี้เรามีของฝากจากชุมแพด้วย ของแซ่บของนัว อร่อยทั้งใหญ่ทั้งยาว มีขาวมีดำ หน่อไม้สวยหลายพี่น้องค่ะ แต่ถุงใหญ่ๆ ป๊าด มีโชคมีลาภแต่เช้าแท้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้า ยายเวอร์เราซื้อลาบมาได้โชคได้ลาภแต่เช้า อันนี้เอาไว้แกงนะคะ นี่เราเอามาเผื่อยายปรวงด้วย เอามาไว้ทำกินเรา นี่จ้ะ หน่อบักใหญ่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่จ้า จ้ะ 60 ถุง จากพี่น้องฟินแลนด์จ้า อันนี้ของฝากบอสกับซอนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ ข้าวหลามจ้า ทีมงานพระเอกนางเอกแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ ข้าวหลาม ของแซ่บเมืองชุมแพ อันนี้สีดำ อันนี้สีขาว คนละบอก คนละบอกจ้า ใหญ่ๆ ยาวๆ มีขาวมีดำ นี่แหละข้าวหลาม นี่ค่ะ แล้วก็จะออกไปโดมนะคะ รอเวอร์สเตอร์รูดอาบน้ำก่อนนะคะ พอดีทีมงานเรามาซ้อมลำซ้อมหยังก็จะได้กินข้าวหลามนะคะ คนละบอก คนละบอก สองบอกจ้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นยายป่วงจัดร้านจัดหยังเสร็จเรียบร้อยก็สิออกไปโดม โอ้ย ไปอาบปุ๋ยแม่ค้า ค่ะ พันได้อาบน้ำอยู่ จัดร้านหัวแต่แล้ว ลูกชิ้นเต็มตู้เลยนะคะ วันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนนะคะ ขอบคุณเพื่อนสาว เพื่อนนิด เพื่อนนิตยาด้วย ช่วยลูกชิ้นยายป่วง 1,000 บาทจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวก่อนออกไปโดมจ้า มาครับพี่น้องค่ะ กินข้าวจ้า ยายเวอร์สเตอร์รูดแล้วซื้อลาบมา มาจ้า มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน แซ่บ ร้านอะไรเนี่ย ร้านพ่อใหญ่หนวดบ่ โอ้ แซ่บ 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 ลูกโดดใส่น้ำ แก้คาว แซ่บ แซ่บ มาเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง หลังคามันต่ำเลย มื้อนี้เอาอีหลีละ
เอา
เอาเห็ดเนี่ย อยู่บ้านเห็ดออกหลาย มาจ้ะพี่น้อง
บ่ได้เอาเห็ด
ครับ
เอา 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 เอา
<laughs> แอบบังไฟสิ
เก่งสิไข่ตามดังคือแกงเศร้า
อย่าเพิ่มไข่เด้อบอสเอ้ย ลูกน้องมาหลายเด้อ บอสเบอร์ ลูกน้องมาได้ซ้อมอยู่หัวหน้าซีน ให้มันได้ซ้อมก่อนเด้อ ก่อนเปิดวงก็ได้ กินน้ำหน่อยหนึ่ง มือข้าว
มันไม่ออกไปคุณ มันกินคนละดอก
เดี๋ยวจะแบ่งไว้อยู่นี่ ว่าไปให้ กินบ่เบิดแบบหลายครับ พี่น้องค่ะ ตับแม่ตอนบางแง่ ว่ามันซอยจุเอาโลด สับเนี่ยก็สับบ่ขาด บางเนี่ยตับก็ว่า น้อง มึง ตอนนี้
มาครับ
สมกับอยากกินอยู่ จ่มอยากกินซอยจุ แต่ว่าซอยจุกินก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง กินได้พอส่ำนั้นล่ะ แต่ว่าคันเป็นลาบเนี่ยกินได้หลายอยู่ ซอยจุสี่ห้าตอนก็อิ่มแล้ว ลูกโดด แก้คาว เผ็ด อิ่มแล้ว ห่อใส่ถุงไปยายปวงก่อนบัดนี้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย ห่อไปกินที่ตรงซ้อมบ้านบอส โอ้ พี่น้องค่ะ เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวจะออกไปโดมแล้วนะคะ ออกไปซ้อมแล้ว เอาหน่อไม้ไปส่งซอกับบอสค่ะ แล้วก็ของฝากข้าวหลาม ฝากบอสกับซอ แล้วก็ฝากพระเอกนางเอก ทีมงานหมอลำที่หลังบ้านบอส โอ้ เผ็ดพี่น้องค่ะ อู้ ลูกโดด ลมออกหูฟิวฟิวฟิว โอเคค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ก็วันหวยออกนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 40 ล้าน 50 ล้าน 60 ล้าน 70 ล้าน 90 ล้านจ้า รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทอง บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตองอู ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฝากช่องตองอูนำแน่เด้อจ้า เบิ่งแล้วกะกดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยค่ะ พ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ